วันนั้นไปตลาดนครปฐมไปสั่งผัดกะเพราหมูหน่อยเดี๋ยวพวกเขาเป็นใหญ่เลย
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมนะครับ
ข้าวว่าอวดรวย
การฝึกซ้อมนะครับเซปักตะกร้อนะครับ ของชมรมลำลูกบัวนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 27 มกราคมนะครับ 2565 นะครับ ก็มีทีมมาฝึกซ้อมกันเยอะดีทีเดียวครับวันนี้ มีประมาณ 5 ทีมนะครับวันนี้ครับ โดย ทางชมรมตะกร้อนะครับลำลูกบัวนะครับ มีโปรแกรมนะครับจะเดินทางไปแข่งขันนะครับ เซปักตะกร้อนะครับใน วันที่ 30 นะครับ 30 มกราคมวันอาทิตย์นี้นะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็มีนักกีฬามาฝึกซ้อมกันนะครับ เยอะเลยทีเดียวครับวันนี้ เพื่อเตรียมตัวลงแข่งขันนะครับ โดยจะมีไปแข่ง 2-3 ทีมนะครับที่จะไปแข่งประมาณ 3 ทีมนะครับที่ส่งไปนะครับ นี่ครับก็มี นักตะกร้อดาวรุ่งนะครับ จากตำบลบ้านหลวงมาร่วมฝึกซ้อมด้วยนะครับ โดยมีน้อง เฟิร์สนะครับ รวมถึง เสื้อเหลืองนะครับพี่นุ่นนะครับหัวหน้าค่ายจากเจนะครับ แบ็คอาวุโส 50 ปีนะครับ เป็นตัวประคองน้องๆ
ชื่อพี่ยงนิหลัง
ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี หมายเลข 7 นะครับ พี่ศักดานะครับ
อะไรดำเนิน
แบ็คอาวุโส 40 ปีของตำบลของอำเภอดอนตูมนะครับ เป็นตัวเสิร์ฟนะครับ พ่วงด้วย คู่หน้านะครับจาก กำแพงแสนนะครับ มี ตัวชงหน้าซ้ายนะครับ อู่วังน้ำเขียวนะครับ แล้วก็หมายเลข 11 นะครับ อุ่นนะครับ ตัวเตะเท้าซ้ายจาก มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ มาร่วมฝึกซ้อมด้วยครับ ตรงนี้ครับ พี่ศักดาครับจะได้เสิร์ฟ เท้าซ้ายครับ ฝั่งนี้มีเท้าซ้าย 2 คนนะครับ ยังเปิดอยู่ มาให้น้องเฟิร์สเตะลูกนี้ครับซันแบ็กนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ มาทางพี่นุ่นจากลีแอร์ครับ เสิร์ฟมาครับ เปิดเข่าชงมาแล้วแก้ไขหัว โอ้โหลูกนี้เปิดออกไปครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ผู้ที่ มีใจรักนะครับกีฬา เซปักตะกร้อนะครับ ก็มา ฝึกซ้อมครับที่สนามลำลูกบัวนะครับ กันได้นะครับ ทางสนามของเราครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับ นักตะกร้อครับจาก ทั่วประเทศไทยเลยครับ โดยสนามของเราครับตั้งอยู่ที่วัดลำลูกบัว ตำบลลำลูกบัว อำเภอดอนตูมครับ จังหวัดนครปฐมครับ
มั่นใจว่ามาให้เน่ถอยรถเข้าไป ถอยรถเข้าไปอีกวะ นี่มันไหนที่เล่นได้
<laughs> โดยทางช่องครับ การบันทึกวิดีโอวันนี้นะครับ ก็จะไปลงในช่อง ตามใจเกมแชนแนลนะครับ ก็ช่องของผมก็จะมี กีฬาครับเซปักตะกร้อครับในการฝึกซ้อมของ สนาม วัดลำลูกบัวของเรานะครับ รวมถึง อาจจะมีโอกาสที่จะไป แข่งขันนะครับ ก็จะไปตาม บันทึกวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะ มาให้แฟนๆตะกร้อได้ชมนะครับ ในการไปเดินสาย แข่งตะกร้อในตามจังหวัดต่างๆนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ไปกันครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ครับก็จะไปนครสวรรค์นะครับ รวมถึงก็จะมีการ cover เพลงด้วยนะครับ โดยผมเป็นคน cover เองนะครับ รวมถึง จะมีโครงการไป รีวิวนะครับรีวิว สถานที่ท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาตินะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ รวมถึงอาจจะมี โครงการไว้ว่าจะไป รีวิวตามวัดวาอารามนะครับ รวมถึงประวัติพระเกจิดังๆนะครับ ของจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีแถวนี้ก็จะเป็นสไตล์คาเฟ่นะครับ สไตล์คาเฟ่ นั่งชิลๆแบบธรรมชาติรวมถึงอาจจะมีร้านอาหาร ต่างๆนะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะอาจจะมีทะเลนะครับ ต่างๆทะเล ช่วงนี้ก็ ยังไม่ค่อยได้เดินทางนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ โควิดนะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้เดินทางไป สถานที่ไกลๆมากนักครับตอนนี้
เด็ก เข้าดิวอ่ะ
ใครดิว
เหี้ยเราไม่ถึง10 แต้มเลย
ไอ้ดิวเหรอเนี่ย
นู้นเติบดี
ไอ้ดิวเพราะศักดาเตะออกเปล่า
ลูกนี้ครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 20 เท่านะครับ เป็นแต้มเดียว เสิร์ฟซ้ายลูกนี้ครับ
นี่ไงได้แต้มเพราะยังปากกาเตะออก
เสิร์ฟออกครับ เปลี่ยนฝั่งมาเป็น ทางฝั่งพี่นุ่นครับเสื้อเหลืองครับจากเกลียครับส่งลูกครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ครับ เปิดซ้ายชงขวาเตะซ้ายท่วมลงไปครับ กลับมาเป็น ฝั่งพี่ศักดาแบ็คอาวุโสส่งลูกครับ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
ถ้าพี่รุ่นเสิร์ฟ เอ็นนะรูปเบ่งพลังให้ผมดูทีนะ
ลูกนี้เสิร์ฟ top ครับกดต่ำลงต่ำไปนิดนึงครับ ลูกไม่ข้ามตะข่ายนะครับ ลูกนี้ครับ ลูกนี้ชงล้นครับแล้วก็บล็อกฝั่งนู้นครับ
หลังคู่เลยไอ้เป็ดเปิดหลังคู่เลย เพราะหวยเล่นเกมเจ็บเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี้
ได้ส่งลูกต่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ที่ไผ่เกาะนะกูว่าไม่มีไอ้นี่หรอกไม่มีสมุนไพรต้านพิษหรอก
เสิร์ฟลูกนี้โยนไม่ถึงครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ก็เรียนเชิญครับ
ไม่ได้ทำเขาเสิร์ฟออก
นักกีฬาเซปักตะกร้อนะครับมาฝึกซ้อมมาได้นะครับโดย สนามของเราก็จะฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา 18:30 น.ครับโดยประมาณครับถึงประมาณ 23 นาฬิกานะครับถ้าทีมเยอะนะครับ ซ้อมกันถึงประมาณ 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาครับ ของทุกวันนะครับถ้าเกิด อากาศเป็นใจครับไม่มีฝนตกนะครับ ไม่หรือว่าไม่มีการใช้สถานที่ในงานพิธีต่างๆนะครับ ก็จะมีการฝึกซ้อมเป็นประจำครับ
ทำไปอยู่ด้วยกันสอง ซ้อมให้เมียว ใช่ จะไปแข่ง ใช่เขาลงไปซ้อม ก็ทีนี้ไงก็ถึงถามว่าโอมลงไป
เดี๋ยวคู่ต่อไปครับ ฝั่งนี้ยังเป็นแชมป์อยู่นะครับ ส่วนฝั่งนู้นจะมีครับ ช่างเสน่ห์ครับ ตัวเสิร์ฟครับแบ็คอาวุโส40อาวุโส40 ปีนะครับช่างเสน่ห์ครับ ตัวเสิร์ฟเท้าขวาเสื้อแดงครับรวมถึงตัวเตะเสื้อแดงเหมือนกันครับ น้องมิวเด็กระเบิดครับดาวรุ่งภายในตำบลลำลูกบัวนะครับ อายุ15 ปีครับ รวมถึง ตัวชงหน้าซ้ายครับ เป็นซุปเปอร์โอมครับ ผู้เล่นจากตำบล สามงามครับก็มาร่วมฝึกซ้อมด้วยครับ ก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่เหมือนกันครับอายุ20 ปีครับ ฝั่งที่เข้ามาใหม่เป็นฝ่ายส่งลูกก่อนครับ ลูกแรกลูกนี้เสิร์ฟออกครับ โดยชมรมตะกร้อลำลูกบัวของเราครับ ก็จะมี นักตะกร้อดาวรุ่งนะครับ นักตะกร้อดาวรุ่ง ภายในชมรมครับ อยู่หลายคนนะครับ รวมถึง จะมีพี่ๆนะครับ อาวุโสนะครับ ช่วยประคองน้องๆอีก หลายคนนะครับ ช่วยแนะนำครับ การเตะครับ การเล่นครับ การอ่านจังหวะเกมนะครับ ก็จะมี พี่ๆรุ่นอาวุโสคอยแนะนำนะครับ รวมจะมีถึง นักตะกร้อผู้หญิงนะครับ นักตะกร้อผู้หญิงดาวรุ่งนะครับ น้องปลายนะครับ อายุ 15 ปีครับ ก็มาฝึกซ้อมกันด้วยนะครับ ซึ่งกำลังวอร์มอยู่ด้านข้างนะครับ กำลังวอร์มอยู่ด้านข้างตัวเตะเท้าซ้ายนะครับ ก็เป็นนักตะกร้อเยาวชนผู้หญิงครับ เราก็ ซ้อมได้ทุกคนนะครับ ไม่จำกัดเพศนะครับ สนามนี้ครับ สนามเราครับก็ ในปี 2565 นี้ครับ ก็มีการทาสีสนามทับลงไปครับ ก็เพิ่งทาเสร็จเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองครับ เป็นพื้นสนามสีฟ้านะครับ เส้นสีเหลืองครับ ก็ทาทับลงไปครับ จาก สีเก่านะครับ ที่ได้ สีลอกหลุดออกไปบ้างครับ ก็ทาทับใหม่ได้สวยงามเลยครับ ปีนี้ครับ ไฟสว่างนะครับ มีไฟ ด้านบนด้านข้างสนามก็มีครับ โดยสนับสนุนจาก เทศบาลนะครับ มา ติดไฟให้นะครับ แล้วก็ ทาง ชมรมตะกร้อลำลูกบัวนะครับ ก็จะมีเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเพจนะครับ ชมรมตะกร้อลำลูกบัวนะครับ ก็จะมี ไฮไลท์ลูกเตะสวยๆนะครับ ลูกเสิร์ฟครับ ลูกชงนะครับ ของผู้เล่นที่มาซ้อมที่สนามของเราครับ โดย แอดมินตุ๋ยนะครับ จะเป็นคนตัดต่อวิดีโอลง เพจนะครับ ก็เข้าไปชมคลิปสวยๆกันได้นะครับ ลูกเตะสวยๆ ลูกเสิร์ฟสวยๆนะครับ ในเพจของ ชมรมนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
จ๋าจ๋า จ๋าจ๋าได้กินนะ จ๋า
ได้เสิร์ฟต่อเนื่องครับ เสิร์ฟวัดเด็ดมาลูกนี้ โอ้โห ยังเป็นแต้มต่อเนื่องครับ เสิร์ฟต่อเนื่องครับ ลูกนี้เสิร์ฟเอสลงไปอีกหนึ่งทีครับ ลูกนี้ครับเป็นฝั่ง ทางฝั่งนู้นครับ ส่งลูกมาลูกนี้ออกข้างครับ ลูกนี้โยนลึกไปหน่อยครับ พยายามแก้ไขแต่ ยังไม่ดีนะครับ ฝั่งนี้เสิร์ฟกลับไปก็ออกเหมือนกันครับลูกนี้ครับ ลูกนี้เสิร์ฟหยอด โอ้โห เปิด ชงมาเตะลูกนี้ครับ กดลงไปนิดหนึ่งครับ ลูกนี้ชงห่าง เตะลงตาข่ายนะครับ ลูกนี้ กลับมาเป็นฝั่งเสิร์ฟมาครับ เปิดด้วยเข่าชงขวา เตะซ้าย โอ้โห ลูกนี้เตะสวยครับ ลูกนี้เสิร์ฟท็อปมา โอมยกมาให้มิวครับ หัวหยอด ยังตามไปชงได้เตะเองครับ ลูกนี้เป็นลูกฟาวครับ เป็นลูกฟาวของฝั่งตรงข้ามนะครับ
ไปฝั่งมือไป
กลับมาส่งลูกต่อครับ
ไปดงวะ ไม่ไหว เจ็บน้องเลย
สนามของเราครับก็จะฝึกซ้อมกันนะครับ ทุกวันนะครับ ถึงเวลาประมาณ 22 นาฬิกานะครับ ก็จะมี ซ้อม 3-3 ก่อนนะครับ มีซ้อมประเภท 3-3 เสิร์ฟในคอร์ตนะครับ รวมถึงจะมีการเล่น 3-3 เสิร์ฟท้ายคอร์ตนะครับ 2-2 เสิร์ฟท้ายคอร์ต รวมถึงป๊อกเดียวครับป๊อกเดียวก็มีซ้อมเล่นบ้างครับเป็นการ relax นะครับอาจจะมีผู้เล่นทีมละ หลายคนหน่อยนะครับแต่ก็ป๊อกเดียวของเราครับ อาจจะมีข้างละ5 6 5 คน 6 คนนะครับ ในการเล่นป๊อกเดียวก็ จะเล่นช่วงท้ายของการฝึกซ้อมนะครับ ก็เป็นการ ให้นักกีฬาครับ ได้มีการสมัครสมานครับสามัคคีกันครับ เล่นสนุกสนานสามัคคีรีแลกซ์ในหมู่คณะนะครับตะกร้อป๊อกเดียว
เฮียก็ เอาแต่ก็ดีแท้ไม่แพ้ไม่ไป
ก็นักกีฬาท่านใดนะครับที่สนใจจะมาฝึกซ้อมนะครับที่สนามตะกร้อ ลำลูกบัวแห่งนี้นะครับก็เดินทางมาได้นะครับ ถ้ามาจากอำเภอบางเลนนะครับก็ ขับตรงมาครับเส้น บางเลนกำแพงแสนนะครับ พอถึง ไฟแดงนะครับที่มีเครื่องบินอยู่นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ประมาณ 2-3 กิโลครับ ก็จะเจอสนามอยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจาก ตัวเมืองนครปฐมนะครับ ท่านก็จะขับผ่าน ตำบล อำเภอนะครับผ่านอำเภอดอนตูมนะครับ จะขับผ่านอำเภอดอนตูมมาครับ ขับผ่านตัวอำเภอมาประมาณ เลยตัวอำเภอมา7 กิโลครับประมาณ นั้นครับ
เล่นหาแต้ม
หรือปักหมุดเช็คอินนะครับวัดลำลูกบัวครับมาถึงเลยครับ
หาแต้ม
ไม่เสิร์ฟครับซูเปอร์โอมชงครับ มิวเตะลูกนี้โอ้โห เตะสาดท่วมครับออกหลัง เตะดีครับ เตะออกด้านหลังเป็นแต้มครับ
ไม่ชัดอ่ะ
ลูกนี้ชงซ้ายครับ
ไม่เป็นไรบางคนใหญ่
ได้เสิร์ฟต่อเนื่องครับ
ก็ลาย
เสิร์ฟลูกนี้ครับโอ้โหไม่ข้ามครับ
ยิง โอ้ยตามไปกู
มาที่ช่างเสน่ห์เสิร์ฟบ้างครับ เปิดหัวครับลูกนี้ปิ้นออกหลัง เปิดไม่อยู่ครับลูกนี้ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ จะบันทึกวิดีโอนะครับจนจบการฝึกซ้อมคู่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เปลี่ยนเซิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับแต่ยังเปิดอยู่ ช่วงโรยกลับมาครับเตะซันแบ็กยังเกี่ยวแก้ไขกลับมา ออกครับลูกนี้
โอ้โห
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังไปครับ จบเกมครับ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
เดี๋ยวไปที่โบมา
การฝึกซ้อมเซปักตะกร้อนะครับของชมรมตะกร้อลำลูกบัวของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องตามใจเกมแชนแนลนะครับ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ